สวัสดีครับผมประวีนบุญยืนครับชื่อเล่นว่าบอลครับผม
สวัสดีครับผม ชื่อจริงสิทธาจารย์บุราฤทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อจอร์จครับ
กลุ่มของเราใช้ชื่อกลุ่มว่า 115 powerhaus ครับผมประวัติความเป็นมานะครับผมของกลุ่ม 115 powerhaus นะครับก็คือ พวกผมก็คือคนที่อยู่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยมีช่วงเวลาหนึ่งคือได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตในเมืองหลวงนะครับผมโดยที่ผมเนี่ย เข้าไปศึกษาต่อแล้วก็จอร์จ
ไปทำงานครับ
ครับผมจากนั้นครับผมเราก็รู้จักกันแล้วก็ทำรถแต่งรถกันที่อยู่กรุงเทพคือที่บ้านพักผมกับจอร์จเริ่มต้นที่ เข้าสู่วงการการแข่งขันจบมาเราได้ที่ 3 ในรุ่นแคมเดี่ยว ในรายการ Racing Wave มาในปีนั้นน่ะเราได้ถึงอันดับ 4 ของประเทศไทยจากนั้นก็เลยชวนกันกับจอร์จนี่ว่า เรากลับบ้านไปไหมแล้วลองหาอะไรทำหรือว่าเราจะเปิดอู่กันดีไหมพอกลับมาบ้านเสร็จ จุดเริ่มต้นก็คือ มาซ่อมอยู่ที่บ้านจอร์จไปมาเราก็เลยคิดว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เรามีคนสมาชิกเข้ามาเยอะๆนี่เราตั้งกลุ่มกันดีไหม แล้วเราจะใช้ชื่ออะไรดีล่ะอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราทำรถที่นี่ที่นี่มันเหมือนบ้านเรา ก็คือบ้านเลขที่ของจอร์จนะคือบ้านเลขที่115เราเอาอย่างนี้ดีกว่า เราตั้งอย่างนี้115 powerhaus ดีกว่ากลุ่ม115ของเรานะครับก็ มีจำนวนเยอะอยู่ครับก็20คนขึ้นไปได้ครับผมครับ
ความสัมพันธ์ของเราก็เหมือนครอบครัวครับเพราะเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องครับผมมีรวมตัวกันบ่อยไหมหลังๆก็ทุกคนมีอายุเยอะขึ้นนะครับมีภาระที่จะต้องดูแลมีครอบครัวมีลูก เรื่องรวมตัวก็หายไปแต่เราจะเจอกันในสนาม ซะส่วนใหญ่ไอ้เรื่องรับสมาชิกเพิ่มผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ผมคนเดียวครับมันอยู่ในทั้งกลุ่มถ้าเราคุยกันรู้เรื่องนะครับเจตนาหรือแนวทางในการแต่งรถไปในทางเดียวกันผมยินดีครับผม
อยากติดตาม ผลงานหรือ ผลงานซ่อมหรือผลงานแข่งขันตามสนามต่างๆนี้ก็ติดตามใน Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับคือเข้าไปใน Facebook แล้วก็ search คำว่า 115 powerhaus ก็เจอเลยครับผมสุดท้ายนี้
สุดท้ายนี้นะครับ
ครับทีม 115 powerhaus ของพวกเรานะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ดีๆ
ครับ ครับ
boxzaracing.com ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ